ขี้เกียจไปตลาด เดี๋ยวทอดแหเอาปลาในสระมากิน ดูดิว่ามันโตยัง เอาให้เยอะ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 เลย ไม่ต้องไกลมากเนี่ยพ่อโยนแหไม่ถึงเอาใกล้ๆเนี่ยเออใกล้ๆแถวๆนั่นแหละแถวๆเนี้ยเออแถวเนี้ย
เยอะๆเลยลูกน่ะปลาตัวใหญ่มาแล้วปลาตัวใหญ่มาแล้ว
ใกล้ๆเอาใกล้ๆให้เดี๋ยวไปโยนไกลบอกว่าอย่าโยนไกล
นี่ไงใกล้
อู้นู่นนู่นมันจะมีปลา
เอาตรงนี้แหละเออใกล้ๆใกล้ๆ
คล้ายๆปลาตัวสีแดงๆอ่ะ
ไหน
นู่นนู่น
ๆก็ปลาทับทิมไงตัวแดง
มันจะมีปลาปิรันย่าน้ำจืดด้วยนะ หรือปลาจาระเม็ดน้ำจืด
เอาให้ไปอีกให้ไปอีก
ตัวหนึ่งแม่เคยเห็น
ๆไม่หวานเลย
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
เอาเถิบเถิบสิ
เอาเลยนะ อุ้ย
โอ้
โดนปลาตัวแดงด้วยเมื่อกี้ไม่เห็น
แต่แหเราขาดมากนะครับ
เฮ้อุ้ย กระโดดหนีกระโดดหนีอุ้ย
อู้ แหขาด ดูดิ
ดูดิแหขาดขาดเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
ก็ได้ เยอะเลยแหละ
ก็พอ
เดี๋ยวเลือกเอาตัวใหญ่ไปต้มนะครับ
ปลาหมอ เห็นปลาหมออยู่
อุ้ย หนักไหม
โอ้โหอุ้ยอุ้ย
หนักไหมพ่อ
ใส่ปลาฉลามติด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมาแล้วตัวหนึง
อุ้ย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 
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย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 
อ่ะ
อุ้ย
ไหนลูก
มาแล้วอู้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา
อุ้ย
เอาหลุดแล้วหนึ่ง
หลุดไหม หลุดไหม
ตัวใหญ่หลุด
เอาเอาโอ้ยติดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เมื่อกี้ตัวใหญ่หลุด ตัวใหญ่หลุดเมื่อกี้ตัวใหญ่หลุด
เออ
โอ้ยหลุดหลุดหลุดเยอะเลย
อุ้ย อุ้ย
เอาเอา
เอาแล้วถังล่ะ
เอา
ถังอยู่ด้านบนเลยดิ
นี่
เอาเอาเอา
ไอแสดงว่าจาระเม็ดน้ำจืดมันหลุด
เดี๋ยวไปปลด
อุ้ยได้ตะเพียนตัวใหญ่นะ
ไปไปไป
ตะเพียนใหญ่นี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 ่ตัวใหญ่มากไปไปไปอืมแข็งเยอะเลย
ไปมาเลย
เอาเร็วๆจะได้เอาไปปล่อย
ไปเอาถัง เอาถังใส่น้ำมา เดี๋ยวปลามันตาย โอ้ตายตาย
นี่ เห็นไหมแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้วนอ้วนตุ๊บ
โอ้
โอ้ตัวนี้นะ อุ้ยเร็วๆลูกเร็วๆ
พามาไม่ใช่เจอแต่มิตรอาหารนะ
โอ้ยใส่น้ำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
โอ้ยเยอะๆนี่เละปลาเป็นหรือยัง
อ่ะ
วู้ใหญ่มากนะนี่
เอา
เอายังไง เอายังไงเร็วๆ
อู้ อืม
เอาตัวเล็ก
ออก
ตัวเล็กไปปล่อยคืนก่อน
นี่
เดี๋ยวมันตาย
นี่
เดี๋ยวช่วยปลดปลาก่อน
เอาเอานี่ออก.